สิบ นิสัยที่ทำให้รวยขึ้น หนึ่ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน คนรวยส่วนใหญ่ไม่ชอบการพนันหรือเสี่ยงโชค เพราะสิ่งเหล่านั้นแม้จะทำให้ได้เงินมากขึ้น แต่ก็อาจทำให้เสียจนหมดตัวได้เช่นกัน ฉะนั้นถ้าอยากรวยอย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันเด็ดขาด สอง จ่ายกับสิ่งฟุ่มเฟือยให้น้อยลง แม้ว่าการใช้จ่ายในสิ่งที่ต้องการจะเป็นความสุข แต่ถ้าหากเงินที่ใช้จ่ายบ่อยเกินไป ก็จะสะสมเป็นเงินจำนวนมากขึ้นได้ ฉะนั้นประหยัดไว้ดีกว่า ใช้จ่ายให้น้อยลง จ่ายเท่าที่จำเป็น เพื่อความมั่งคั่งในระยะยาว สาม เก็บเงินเพื่อลงทุนให้ร่ำรวย คนส่วนใหญ่เมื่อได้รับรายได้มา มักจะเริ่มใช้ด้วยการนำไปชำระหนี้ หรือค่าใช้จ่ายจำเป็นก่อน จากนั้นถึงจะนำไปใช้ตามที่ตัวเองต้องการ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการนำเอาที่เหลือมาเก็บ แต่ถ้าคุณอยากจะรวยต้องเปลี่ยนความคิดตั้งแต่วันนี้ ให้เรื่องการเก็บเงินมาก่อนการใช้จ่าย นั่นคือเมื่อได้เงินมาแล้วต้องหักไว้ส่วนหนึ่งเพื่อไว้ออมทันที แล้วจึงค่อยนำไปชำระหนี้และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เหลือเท่าไหร่จึงค่อยนำไปใช้ตามที่ตัวเองต้องการ ถ้าสามารถทำแบบนี้ได้จนเป็นนิสัย ความร่ำรวยจะเกิดขึ้นกับเราได้ในอนาคต สี่ กำหนดเป้าหมายชัดเจน การวางเป้าหมายให้ชีวิตถือเป็นนิสัยหนึ่งที่ต้องมีติดตัว ถ้าอยากร่ำรวยเป็นเศรษฐี เพราะการมีเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นจะช่วยทำให้เราไม่วอกแวกได้ง่าย ยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องการเก็บออมเงิน การวางแผนออมเงิน และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง สิ่งสำคัญเป้าหมายที่คุณตั้งนั้นต้องเป็นสิ่งที่คุณสามารถไปถึงได้ ไม่ใช่แค่ฝันลมๆแล้งๆที่เกินความจริง ห้า ลงทุนให้มากขึ้น การลงทุนเป็นวิธีการทำให้เงินเก็บผลิดอกออกผล แม้ว่าการสะสมในบัญชีจะทำให้พอมีดอกเบี้ยขึ้นมาบ้าง แต่แบบนั้นก็คงไม่มีทางทำให้รวยขึ้นได้ ควรแบ่งบางส่วนมาลงทุนในสิ่งที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นทองคำ ตราสารหนี้ หุ้น กองทุนรวม พันธบัตร หก จดบันทึกรายรับรายจ่าย ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะคุณเก็บเงินเก่ง หรือลงทุนเก่งเท่านั้น แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าเงินเข้าและออกจากมือคุณไปได้อย่างไร และเพราะอะไร ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดคือการจดบันทึกรายรับรายจ่าย อาจเสียเวลาสักหน่อย แต่บอกเลยว่าถ้าทำติดจนเป็นนิสัยได้ จะส่งผลดีต่อนิสัยในการใช้เงินของคุณอย่างแน่นอน เจ็ด ไม่สร้างหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เป็นอุปสรรคต่อการสร้างฐานะที่มั่นคง ดังนั้นถ้าอยากรวย ควรสร้างนิสัยในการไม่สร้างหนี้ให้กับตัวเอง อย่านำเงินในอนาคตมาใช้ในวันนี้ และอย่าลงทุนในสิ่งที่เกินตัว หากจะซื้อของควรซื้อด้วยเงินสดเท่านั้น แต่ถ้าหากจำเป็นที่จะต้องมีหนี้จริงๆ สิ่งที่ก่อหนี้ควรสร้างเงินให้กับเราได้ เช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นต้น แปด เรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ คนรวยที่แท้จริงไม่ใช่รวยแค่เงินเท่านั้น แต่ต้องร่ำรวยด้วยความรู้ความสามารถ ดังนั้นนอกจากการเก็บออมเงินแล้ว ก็ควรที่จะหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพราะเมื่อคนเรามีความรู้ความสามารถมากขึ้น เราก็จะสามารถมองเห็นลู่ทางในการสร้างความมั่งคั่งมากขึ้นด้วย เก้า ใช้จ่ายด้วยเหตุผล ความสุขุม ใจเย็น และมีเหตุผล เป็นคุณสมบัติที่ควรมี หากคิดอยากจะเป็นคนร่ำรวย เพราะนิสัยเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่คอยยับยั้ง ไม่ให้คุณใช้จ่ายตามใจตัวเองมากเกินไปจนเป็นหนี้ และเลือกใช้จ่ายกับสิ่งที่คิดว่าจำเป็นที่สุดสำหรับคุณเท่านั้น สิบ ขยันมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นสิ่งที่ควรมีไม่ว่ากับเรื่องอะไร ยิ่งถ้าหากมีความขยันหมั่นเพียรด้วยจะตั้งเป้าหมายไว้สูงแค่ไหนก็ไม่มีวันไหวแน่นอน การจะเป็นคนรวยไม่ได้เป็นกันง่ายๆ จะต้องใช้ความอดทนและระเบียบวินัยอย่างมาก หากเราตั้งใจจริงไม่ยอมแพ้โดยง่าย คำว่าเศรษฐีไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน